การเผาถ่านแบบใหม่นะครับ
เตาซุปเปอร์ซัน ถ่านไบโอชา
เตาซุปเปอร์ซันถ่านไบโอชานะครับ
ไม่ใช่เผานะแต่เป็นการอบไม้ความไล่ความชื้นให้เป็นถ่าน
อันนี้พระเอกของเรานะครับ
นี่รู้จัก
มองไปกัน
เป็นธุรกิจแนวใหม่
เราก็เป็นทำเต้าเจอเลยอ๋อ
ก็ติจับจ้ะ
เอ๊ะจะรู้ใจอยู่ฟราเด้อ จ้องแต่จะเอง
เป็นการอบไม้ใช่ไหมพี่เยี่ยม
อบไม้ให้เป็นถ่าน
อบไม้ให้เป็นถ่านนะครับไม่ใช่การเผานะครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์นะครับ อันนี้พี่เวียนะครับ เบียร์โอยอย่างแจ้
ฮะ
เป็นพี่เวียเลย
หน่อย
เวียโอยอย่างแจ้เนี่ย
เวียกนะจ้ะ
เวียกันนะ เวลาเผาใช้เวลาประมาณกี่ชั่วโมงพี่เยี่ยมต่อหนึ่งเตา
ไม่เกิน4 ชั่วโมง
ไม่เกิน4 ชั่วโมงนะครับ
ไม้หมาด
อ๋อต้อง
ไม้แห้งกว่า3 ชั่วโมง ชั่วโมงนิดๆอยู่กับขนาดไม้ด้วยถ้าไม้ใหญ่ก็นานหน่อย ไม้เล็กก็3 ชั่วโมง
อันนี้เป็นเจ้าของโรงงานนะครับเนี่ย
ดูเลย จับเงียบเงียบอย่าพ่อหน่อยจับตัวหน่อยเงียบเงียบเลย
ถ้าทำขายเนี่ยประมาณราคาประมาณเท่าไหร่พี่เยี่ยม
โอ้มีขายใน Lazada ก็มีขาย
ใน Lazada นะครับขอ
แต่ผมทำเอง
งพี่เยี่ยมยังไม่เปิดรับออเดอร์นะครับเนี่ย
ทำแบบมาตรฐานเลยก็ 5,000 6,000
อันนี้เพิ่งทดลองได้กี่เตาครับพี่เยี่ยม
เตาที่5
เตาที่5นะครับถึงพอจับทางได้นะครับไม่ง่ายนะครับ ไม่ง่าย จากที่
อ๋อแต่จ้าอนุได้ไหมจ้าไม่
ทดลองมา 3-4 เตาแรกยังไม่ตอบ3 เตาแรกไม่ตอบโจทย์นะครับ
ยังไม่ใช่ว่าไม่ตอบโจทย์นะแต่ว่ายังไม่รู้วิธี
อ๋อยังไม่ทราบเทคนิคนะครับยังไม่รู้วิธีนะครับ
เอาให้พอดีที่มันเหลือ
มา พอจับทางได้ตอนเตาที่4นะครับ
พอ
เตาที่4ก็ เริ่มจับเทคนิคได้นะครับ
เราจะไม่มีเหลือจะไม่หมด
ธุรกิจมืด
ถ้าถ่านดำทำไมว่าถ่านสวยอาทิตย์ ถ่านดำทำไมว่าถ่านสวย คนดำทำไมไม่ว่าคนสวย
จุดหนึ่งตรง ได้มันดอล
ก็เชื่อเมียนเถอะ นี่โหไม่ต้องโง่แล้วเองบอก
พี่เวียนะครับ
ว่าสองหายโง่โง่นะ ไม่ก็โง่สอง
ยังเอาแมคโครไหม
เชื่อมสิ่งไป แล้วได้วิธีต่อ
พี่เยี่ยมถ้าเราเอาเนเปียเอาอะไรมาใส่ได้ไหม
เอามาเผาอะไรทำให้เป็นถ่านแบบ
ครับ
เอาต้องเอาท่อนมาเรา ดีแล้วมันยาก มันไรไม้ขนาดต้องเอาเนเปียมาเผาถ่านเนาะ เปลือกทุเรียนดีกว่า เปลือกทุเรียนไอ้นั่นข้าวโพดทานข้าวโพด เลยติดน้อง
กระสอบเท่าไหร่จำไม่ได้นะครับยังไม่ตั้งราคา แม่ไม้แจกฟรีนะครับ แม่ไม้สาวแก่นะครับยกเว้นยายนะครับถ้ายายจะขายแพงๆนะครับ
เราไปขาด กันไม่ได้พูดตรง
สวยนะครับพี่น้องถ่านดำว่าถ่านสวย อันนี้เป็น ชั้นล่างนะครับ
ชุดเดียว
ใช้วิธีการ ก่อไฟด้านล่างนะครับแล้วก็อบไม้นะครับ ดูที่เตานะครับ
นี่ยูทูบไปเหย
เอาเตาแบบนี้ไม่มีรูเนาะพี่เยี่ยมเนาะ ไม่มีรูเนาะ มันไม่มีรูเนาะ
อ๋อเนี่ยเลย เราโทนุกเราให้
ใช้ความร้อนด้านล่างนะครับความร้อนด้านล่างแล้วมาออก ท่อที่ตัวนี้นะครับ
กัน จะเจอเรานี่นะแบบกระดาวกลางเนี่ยไอ้ไปเจงตัวตองนี้ เป็นแก๊สขายแล้วก็มันก็ไปเผาอีกรอบหนึ่งมาอีก หมุนเวียนเผา เอาแก๊สไปเผาไหม้ข้างล่าง
เอาไปลองทำกันดูนะครับศึกษากันดูนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ